สนับสนุนโดย GTR Combis
ก็มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่พี่อุ๊ดเขาบอกกันว่ามันเป็นของอะไรนะ
ก็เป็นอุปกรณ์แต่งของญี่ปุ่นนะครับ
ของ เออ ของญี่ปุ่น
คราวนี้ก็ยังมีแบรนด์ของญี่ปุ่นกับของยุโรป
โอเค
เอามานำเสนอกันจะบอกได้เลยว่าเซตนี้เนี่ย
อืม
ทำมาสำหรับรถบ้านเราโดยเฉพาะครับ
รถบ้านเราโดยเฉพาะรถไถนะคะรถ
ครับผม ไม่ใช่ครับนะฮะ
อ๋อ เขาบอกว่าบ้านเรา
เชื่อไหมว่าอุปกรณ์พวกนี้สำหรับ All New Fino All New Feeling
All New Fino อืมอันใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดครับที่เป็นระบบหัวฉีด YM7 FI เนี่ยครับ ก็คือว่า
อืม
ทางบริษัทไทยยามาฮ่าเนี่ยเขามีการ co กับ partner
อ่าฮะ
ซึ่งก็คือในครั้งนี้ก็จะมี Daytona
อืม
Over Racing แล้วก็ Olin ผลิตอุปกรณ์แต่งเนี่ยที่เป็น
อืม
accessory เนี่ย
ค่ะ
มาใส่สำหรับกับ ตัว All New Fino เลยโดยเฉพาะเลย
All New Fino ก็คือเป็น limited ของรุ่น All New Fino เท่านั้น
ไม่ใช่ Limited ครับ เป็น accessory ครับ
เป็น accessory ก็คือว่าต้องเป็นรุ่นของ
ใช่ครับ
All New Fino ก็คือเขาทำมาเพื่อ
ใช่ จริงๆ ถ้าเป็น
อันนี้โดยเฉพาะ
ในรุ่นที่ใกล้เคียงกันที่สามารถเอาไปใช้กันได้ก็คือจะมีเป็น Mio 115ครับผมซึ่งอันนี้จะสามารถเอาไปใช้กันได้
มีโอ อืม ใช้กันได้
นะครับจะมีในส่วนของท่อที่สามารถเอาไปใช้กับตัว TTX ได้อีกรุ่นหนึ่ง
อืม
ครับผม
ก็มาดูกับไอ้คุณสมบัติพิเศษกับไอ้ล้อรุ่นนี้ก่อนดีกว่า
เริ่มต้นกันกับล้อก่อนเลยนะครับ
อันนี้มันดูดีไซน์ไปเป็นยังไง
ล้ออันนี้จะเป็นดีไซน์ล้อเขาเรียกว่าล้อ20ก้าน
ฮะ
ล้อ20ก้านครับ
29แล้วมันมี20ก้านพอดีอะคะ
ครับผมก็คือจะเป็นดีไซน์ของทางเดโทนาที่เขาออกแบบมานะครับโดยที่ว่าจุดสำคัญเลยของเขาเลยเนี่ยก็คือว่านอกจากตัวก้านล้อที่ถี่แล้วนะฮะ ก้านล้อที่ถี่เนี่ยหนึ่งก็คือว่าช่วยให้การรับน้ำหนักดีขึ้น
อืม
2ทำให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบา
ค่ะ
นะฮะและอันดับที่3เลยคือว่าตัวขนาดของล้อเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าล้อ standard
อืม
ซึ่งถ้าล้อ standard ของตัวในรุ่นล้อแม็กเนี่ย ล้อหน้าอยู่ที่ 1.40 ล้อหลังอยู่ที่
ค่ะ
1.60 แต่รุ่นนี้ล้อ
อืม
standard เนี่ยตัวนี้จะมีการขยายหน้ากระทะล้อ
อืม
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น 185 ข้างหลังจะเป็น 2.15 ใช่ครับขนาดมันจะใหญ่กว่ากัน
185ข้างหลัง อ๋อนี่มันไม่เท่ากันนะ อืม
ส่วนหนึ่งเพื่อปรับให้ขนาดยางมีขนาดที่ไม่เท่ากัน
อืม
โดยยางหน้าก็จะเล็กกว่ายางหลังเพื่อที่ในเรื่องของการขับขี่การเอียงของรถเนี่ยก็จะรองรับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่มากกว่า
ใช่ อื
นะครับ
ม ก็คืออันนี้มันก็คือมีเป็นอันนี้เขาเรียกว่า20ก้าน
ครับผมก็คือเป็นดีไซน์ของก้านแม็กเขา
ก็คือ หาซื้อแยกได้
ไม่มีขายแยกครับขายก็ขายเป็นชุดเลยแหละครับ
ยังไม่มี <laughs> อ๋อเขาขายเป็นชุดโอเค
ซื้อแต่หน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับต้องซื้อทั้งหน้าหลังพร้อมกันนะครับ
อ๋อโอเคไม่ใช่ น้องหมายถึงว่าแม็กอันนี้สามารถซื้อเป็นแบบว่าแยกไม่ต้องซื้อฟีโน่ทั้งคันก็ได้
ครับ อ๋อก็คือแยกได้ครับ
เออ
คือตัวแม็กเนี่ยใครที่ใช้มีโอ115อยู่ก็สามารถที่จะไปใส่ได้
เออ ก็ไปถอดล้อจากฟีโน่มาได้เลยนะคะเอามาใส่ได้
ครับผมถ้าล้อฟีโน่ standard ก็จะเป็นล้อซิกลวดนะคะ
เออไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่ละ
และล้อซิ กลวดฟีโน่มีกี่เส้น
เฮ้ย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  search เน็ตหรือกลับบ้านไปหาฟีโน่นับดูเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะสัปดาห์หน้าแต่ว่าโอ้โหพี่คะพี่เขามีความรู้นั่นจริงๆรู้แม้กระทั่งซี่ล้อฟีโน่คิดเอาละกันเออสุดยอดจริงๆอย่าไปเล่นกับเขานะคะทำไงเขาก็ไม่ยอมตันสักทีแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาทางให้เขาตันจนได้แต่สรุปเลยง่ายๆล้ออันนี้นี่สามารถสั่งกับทาง
36 ครับ ครับผม
x-speed ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ
ได้นะสามารถติดต่อมากับทาง x-speed นะคะหรือไม่ก็ขับรถมาเลยเส้นปทุมธานีมาตรงนี้นะเรามีให้คุณทุกอย่างขายพี่อู๊ดไปด้วยเลยก็ได้นะคะอาทิตย์หน้าจะได้ไม่ต้องเจอกัน
ขายที่หน้านะ
ค่ะใช่อันนี้พี่อู๊ดเล่นตัวเองเอออ่ะ
ครับผม ในส่วนต่อมาครับกับเดโทน่าแล้วนะครับก็มีเดโทน่านะครับนอกจากที่ว่าจะมีล้อแล้วเขาได้มีผลิตโช้คขึ้นมาซึ่งตัวนี้ในแบรนด์ของเขาจะเป็น
อ่ะ อ่ะ
BSC by Daytona
อืมเหมือนแบรนด์ขนตาปลอม
ครับผม นะฮะก็คือ
BSC
ในเดโทน่าเนี่ยก็คือว่าออกแบบโช้คซึ่งตัวโช้คเนี่ย
อืม
ก็ในระยะความสูงเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับกับฟีโน่อีกเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วก็โดยสีนะครับดีไซน์ของเขาก็คือจะเป็นสีแบบไทเทเนียม
อืม
นะฮะและสปริงก็จะเป็นสีแดง
สีแดง
นะครับตัวนี้สามารถจะปรับความสูงของสปริงได้
อืม
จะปรับในเรื่องของความสูงของสปริงได้ภายในตัวโช้คเนี่ยรู้สึกจะเป็นน้ำมันผสมแก๊ส
น้ำมันผสมแก๊สอันนี้มาจากประเทศอะไรนะคะ
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเดโทนา
ก็คือเดโทน่าเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
ญี่ปุ่น
ก็คือว่าตัวนี้ก็คือในเรื่องของการซับนะครับกับการซับแรงสะเทือนค่าความหนืดหรือการรองรับการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะสมสำหรับรถฟีโน่
รถฟีโน่
หรือมีโอ115เนี่ยสามารถเทียบรุ่นใส่กันได้
เอาไปใส่ด้วยกันได้
ใช่ครับครับผมถ้าตัวนี้ก็คือว่าก็อย่างที่บอกครับว่าทางเดโทน่าเขาคำนวณในเรื่องของการขับขี่การรองรับแรงสะเทือนนะฮะรวมถึงดีไซน์ที่ใส่ออกมาแล้วก็จะมีความโดดเด่น
อื
นะครับ
ม
ซึ่งตรงนี้ก็คือว่าใครที่ชื่นชอบนะครับกับไอเดียปรับแต่งนะครับใส่ล้อแล้วอาจจะให้เข้าชุดหาโช้คใหม่สักตัวหนึ่งก็จะดีเพราะว่าอย่างตัวฟีโน่ครับตัว
อืม
PS ซึ่งจะเป็นลายแบบออกค่อนข้างโฉบเฉี่ยวแบบลายสปอร์ตเนี่ยถ้าใส่โช้คตัวนี้เข้าไปก็จะค่อนข้างเข้ากับมันมากเลย
อืม
ครับผม
โอเคก็สวยงามนะคะมีสีอื่นไหมอะ
ครับ ก็ในดีไซน์เดโทน่ามีสีเดียว
มีสีเดียวแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งให้ปรับเปลี่ยนให้เป็นสีอื่นทำได้ไหม
ใช่ครับ ก็ ทำได้ครับก็ถอดสปริงไปเพิ่มสีใหม่
อ๋อพ่นสีใหม่เออหรือว่าถ้าเกิดอยู่บ้านไม่อยากเอามาเปลี่ยนก็ใช้สกอตเทปพัน
ใช่ครับ นะฮะพัน
เดี๋ยวครับต้องใช้ความพยาบาลเฮ้ยพยายาม
พยาบาล
พยาบาลโอ้ยวันนี้เออพลาดไม่ได้เลย
ครับผม
อันนี้ก็ได้
นะฮะ
งั้นเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองแทนเออวันนี้สีมา
อ่ะ สีเหลืองนี่ก็จะข้ามไปฝั่งยุโรปเลยนะครับ
ยุโรปเลย
ใช่ครับก็อันเนี้ยจะเป็นโช้คจากค่าย Öhlins
มีกระป๋องน้ำอัดลมอยู่ข้างๆเออซับแท้งมาอีกแล้ว
อันนี้ที่เป็นเขาเรียกกระปุก sub tank นะครับ ซึ่งดูดีๆเลยนะครับเห็นไหมครับ Öhlins นะครับ Design for Yamaha
เออ
ซึ่งเป็น Öhlins เนี่ยจากค่าย Öhlins Öhlins เนี่ยจะเป็นบริษัทโช้คของทางสวิตเซอร์แลนด์ไอ้โทษครับเป็นบริษัทโช้คจากค่าย
ค่ะ
สวีเดน
สวีเดน
ครับผมโด่งดังมากครับกับ ในทีมแข่งมอเตอร์สปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha Factory
ค่ะ
หรือจะเป็น Yamaha Tech T
อืม
นะฮะทั้ง2ทีมเนี่ยจะใช้โช้คของ Öhlins เนี่ยครับใช้ในการแข่งขัน ซึ่งแน่นอนว่ารถบางรุ่นครับ
อืม
OEM นะครับจากโรงงานของ Yamaha ก็จะเป็นโช้ค Öhlins เหมือนกันอย่าง XJR 1300 อะไรพวกนี้ครับหรือจะเป็นR1
อืม
Limited พวกนี้ก็จะเป็นโช้ค
ใช่
Öhlins มาเลยจากโรงงาน
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็คือว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ทาง Öhlins ร่วมมือกับทาง Yamaha
ยามาฮ่า
ออกแบบขึ้นมานะครับก็โดยตัวโช้คเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ
อืม
สำหรับฟีโน่เลยโดยเฉพาะเช่นเดียวกัน
สำหรับฟีโน่โดยเฉพาะ
โดยกระปุก sub tank เนี่ยจะวางตำแหน่งอยู่ด้านล่าง
อืม
นะฮะวางตำแหน่งอยู่ด้านล่างภายในเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันผสมแก๊ส
อืม
ตัว body เนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียม CNC ทั้งหมด ก็คือและสามารถปรับความสูงสปริงได้ด้วยแบบ strut ปรับเกลียว
แล้วคันหนึ่งมีสองอันได้ไหมคะ
คันหนึ่งมี2อันได้ครับ
ต้องเลือกหรือว่ายังไงสองอัน
แต่ว่าจริงๆมันใส่แค่อันเดียว
มาใส่แค่อันเดียวแต่ว่าเรา
แต่ซื้อไป 2อันก็ได้ครับไม่มีปัญหา
ก็คืออยากใส่สองสีอะเท่อะอยากจะแบบเอเชียด้วยอยากจะยุโรปด้วย
ก็แล้วแต่นะครับซื้อรถ2คันง่ายกว่านะ
โอ้ยตายแล้ว <laughs> ก็พอดีว่ามีเงินซื้อแค่นี้โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวแค่นี้เท่าไหร่คะขอทราบราคาก่อน
ฮะ ตัวนี้อยู่ประมาณหมื่นกลางๆครับ
เออก็ไม่ยอมดีกว่า <laughs> ซื้อก็ได้
อือฮึ
จิ๊บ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 
นะครับ
อันนี้อะฮะ
อันนี้อยู่ประมาณเกือบหมื่นครับ
เกือบหมื่นโอ้โห
แต่ก็คือว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า final ราคาแล้วทาง
เออ
มาถึงร้านผู้จำหน่ายแล้วจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ นะครับแต่นี่คือเป็นดีไซน์ที่แบบว่าเป็นแบรนด์ในระดับโลก
ใช่ ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ของพี่ที่อยู่ที่เคาน์เตอร์นะคะว่าพี่เขาอารมณ์ดีไหมถ้าเมาเมามาหน่อยราคาก็อาจจะตกลงมานะคะแต่ถ้าแบบว่าวันนี้ฉันปี๊ดฉันอารมณ์ไม่ดีราคามันก็จะขึ้นมา
นะฮะ นะฮะ ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อ
ที่ X-Speed เนี่ยราคาเขาเป็นมาตรฐานครับเขาไม่ได้ขึ้นลงตามไอ้นี่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อ
ไม่ใช่ขายของในเน็ตครับ
โอ้ยตายแล้วอันนี้พาดพิงค่ะพาดพิงไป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 เรามาเริ่มกันที่อันนี้ดีกว่าเออ
ฮะ มาต่อนะครับกับอันชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นในเรื่องของ
อืม
performance
performance
ใช่ครับ Over Racing เนี่ยครับจะค่อนข้างโดดหนักมากและค่อนข้างได้รับการยอมรับนะครับกับเหล่าบรรดานักแข่งทีมแข่งนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับและที่สำคัญครับครั้งนี้ครับ Over Racing นะครับจับมือกับทางไทยยามาฮ่านะครับสามารถทำท่อนะครับซึ่งเป็นท่อที่ว่าท่อที่ผ่านการปรับแต่งแต่มีมอก.
มอก
มาตรฐานอุตสาหกรรมครับ
อืม
ซึ่งก็จะมีเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่3นะของญี่ปุ่นที่ได้มอก.จากบ้านเราซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีค่ายที่เป็น
ได้
partner ของค่ายรถอีกค่ายหนึ่งเขาก็ได้ตัวมอก.ไปแล้วเช่นเดียวกันแต่นี่ของ
อืม อือฮึ
Yamaha กับ Over Racing เขาก็มีมอก.เหมือนกัน
ก็คือเขามีม็อกมีม็อก
ใช่ก็คือว่าด้วยเรื่องของเรื่องเลยก็คือตัว body ตัวท่อเนี่ยออกแบบนะครับดูนะครับเป็นวัสดุก็เป็น สแตนเลสแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
กับตัวท่อเนี่ยที่ว่าเป็นทรงเหลี่ยมเนี่ย
อืม
บอกได้เลยว่าในบ้านเราเนี่ย
อืม
ทำไม่ได้อย่างเขา
ทำไม่ได้อย่างเขาทำไมอ่ะ
ใช่ด้วยเรื่องของเครื่องจักรด้วยเรื่องของดีไซน์นะฮะก็คือว่าจะเป็นการพับการเชื่อมในลักษณะประมาณนี้
เครื่องจักร อ๋อ อืม
ก็คือว่ายังไม่ได้ขนาดเขาเท่านี้
ยังไม่ได้ขนาด
แล้วก็ในเรื่องของ performance ที่เขาสามารถเติมเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะรองรับนะครับให้อัตราเร่งเนี่ยดีขึ้น
อืม
ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะฟีโน่เท่านั้น ในตัวเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกัน 115 cc กับหัวฉีด YM7
สามารถใช้ได้หมด
ก็คือสามารถใช้ได้ก็คือในรุ่นของ
เอาไปใส่
Mio 115 แล้วก็ TTX สามารถที่จะใช้ท่อชุดนี้ได้เหมือนกัน
มีโอ 115 อืม
ซึ่งก็มีเนี่ยครับเข้ามาเป็นชุดเลยนะครับ เป็นเซ็ตเขาเรียกว่า full system เลยนะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
โอเค
ก็คือมีทั้งคอมีทั้งปลาย
ก็มีความรู้สึกเหมือนเครื่องดนตรี
นะฮะ
เออ
ก็มีทั้งคอทั้งปลายเลยนะครับ
เอออันนี้นี่ขายเป็นเซ็ตอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับผมพร้อมด้วยอุปกรณ์ ใช่ครับ ราคาเหรอครับก็
อืม
อันนี้ผมยังไม่แน่ใจในเรื่องราคานะรู้ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ที่มอเตอร์โชว์แต่ไม่รู้เป็นราคาที่ลดหรือเปล่าอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาท
ซึ่งถือว่าเป็นท่อนอกที่ราคาถูก
ราคาถูกแต่ไม่ถูก
แต่ตอนนี้อาจจะมีแต่เป็นราคาที่ลดอยู่ในงานหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ
อ๋อฮะ
เดี๋ยวยังไงต้องลองเช็คดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็เดี๋ยวมาเช็คราคากับทาง X-Speed ได้
ครับผม แต่บอกได้เลยว่าในแบรนด์ของ Over เนี่ยถ้าใครที่เล่นรถจริงๆเนี่ยกับ performance ของ
ค่ะ อือฮึ
Over เนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
อือฮึก็ถือว่าเป็นมีเป็นอุปกรณ์มีชื่ออีกอันหนึ่งก็ต้องมีชื่อเนาะเอออันนี้อะไรคะเนี่ย
ครับผม ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ร่วมของทางเนี่ยครับจะเป็นสายรัดนะครับที่จะมีออกแบบนะครับเพราะว่าด้วยปลายท่อเนี่ยลักษณะที่เป็นเหลี่ยม
อ๋อมาด้วยกัน ก็คือเขาใส่มาร่วมกัน อืม ค่ะ
การที่ว่าจะหาสายรัดเนี่ยอะไรมารัดก็ไม่ได้ครับต้องเป็นเฉพาะของมันอีก
ก็ไม่ได้ก็ต้องมีอันนี้มาก็คือต้อง
ใช่ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเขามาเป็นเซตครับเขามีขายึดนะครับ
มากับรุ่นเขา อือฮะ
จะมีเป็นชุดขายึดมีสายรัดนะมีสปริงเกี่ยวมีบูทต่อ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างมีรองรับหมดเลย
ก็จะไปใช้เชือกฟงเชือกฟางรัดไปตามทางตามนู่นก็ไม่ได้
ตายแล้วที่ปากแตกเลย <laughs> เอาเชือกฟางมัดโอ้
โอ้ยมันก็อยากจะรู้นิดนึง
นะ
ก็ดิฉันไม่มีความรู้เรื่องรถแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เกือบจะได้ความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกสัปดาห์เลยแต่ว่ายังไงนะคะดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับขอบคุณพี่อู๊ดนะคะ
นะครับ ครับผม
ไว้หน้าที่นี้ด้วยก็ดูหน้าดิฉันรู้สึกว่ารักพี่เขามากแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วหวังว่าเราจะต้องได้เจอกันอีกนะคะพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปทำการเพ้นสีให้เป็นลายตะข่าย
สุดซีดนะครับกับเอ็กซ่านะกับสีที่จัดจ้านครับกับวงล้อนะครับอลูมิเนียมนะครับของชาร์กี้นะครับ สวัสดีครับ ผมครับอู๊ดนะครับจากนิตยสารเลดไบครับกับรายการ X-Speed นะครับวันนี้ครับพาทุกท่านนะครับมาชมการแข่งขันครับ KSR Endurance 3 ชั่วโมงนะครับที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะครับ